เรียนวิชา ฟิสิกส์ เรื่องคลื่น ลักษณะของคลื่นมีตามยาวและตามขวาง ค่าที่ใช้ ในการ ระบุรูปร่างของคลื่น คือค่าแอมพลิจูดความยาวและความถี่ ชนิดของคลื่นแบ่งเป็นสองลักษณะ แบบใช้ตัวกลาง และไม่ต้องใช้ตัวกลาง เป็นคลื่นกล คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วต้องมา พูดถึงเรื่องสัญลักษณ์ สัญลักษณ์สำคัญตรงที่แทนค่า ในวิชาฟิสิกส์ต้องใช้สูตร แทนลงไปในสมการทุกทุกสูตร เพื่อคำนวณ หาค่าที่ถูกที่สุด พูดถึง เรื่องของสัญลักษณ์ มีมากมายก็เช่น C อัตราเร็วแสง F ความถี่ส่วนแลมดา ก็คือความยาวคลื่น T คือค่าของคาบ สัญลักษณ์สำคัญตรงที่แท ค่า ในวิชาฟิสิกส์ต้องใช้สูตร แทนลงไป ในสมการทุกทุกสูตร เพื่อคำนวณหาค่าที่ถูกที่สุด สุดท้ายนี้ จะยกตัวอย่างของสูตร สัญลักษณ์ที่พูด นั้นเอามารวมกัน C เท่ากับ F lambda นั้นมารวมพลันจะได้มาคำตอบนั้นที่ดีที่สุด C เท่ากับ F lambda นั้นมารวมพลันจะได้มาคำตอบนั้นที่ดีที่สุด จะได้มาคำตอบนั้นที่ถูกที่สุด